เปิดตัวแล้วพรรคประชาชน ได้เท้งณัฐพงษ์นั่งหัวหน้าพรรคตั้งเป้าปี เจ็ดสิบ เป็นรัฐบาลพรรคเดียว เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาคารตึกไทยซัมมิตได้มีการจัดประชุมสสอดีตพรรคก้าวไกล และบรรดาผู้สนับสนุนพรรคในการย้ายไปสังกัดพรรคใหม่ ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินให้ยุบพรรคก้าวไกล พร้อมตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค สิบ ปี เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาโดยในช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาบรรดาสสจากอดีตพรรคก้าวไกลทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน พร้อมด้วยการนำพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลในฐานะเจ้าบ้านใหม่ได้เริ่มทยอยเดินทางมารายงานตัวกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อประชุมในการกำหนดทิศทางพรรคใหม่ ก่อนในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาที่ประชุมจะมีมติเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นพรรคประชาชน โดยมีชื่อของเท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิได้รับการเสนอชื่อเป็นหัวหน้าพรรค และมีสรายุทธใจหลักอดีตผู้อำนวยการพรรคก้าวไกล เพื่อนซี้ของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมานั่งเป็นเลขาธิการพรรคนอกจากนี้ที่ประชุมยังมีมติแต่งตั้งกรรมการบริหารพรรคอีก สาม ตำแหน่งได้แก่ ชุติมาคชพันธ์ เป็นเหรัญญิกพรรค ณัฐวุฒิบัวประทุม เป็นนายทะเบียนพรรค และพิจารณ์ชวะพัฒนาวงศ์ เป็นกรรมการบริหารพรรค ด้านพริศวัชรสินสสพรรคประชาชน ได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุม ระบุว่าวันนี้อดีตสสพรรคก้าวไกลทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ที่ไม่ได้ถูกตัดสิทธิทางการเมือง และสกสิบเอ็ด คนจากพรรคก้าวไกล รวมถึงแนวร่วมเครือข่ายทั่วประเทศ มาประชุมกันเพื่อตกลงร่วมกันจะเดินหน้าต่อ ขับเคลื่อน และผลักดันการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ ในนามของพรรคประชาชน ส่วนเหตุผลในการใช้ชื่อพรรคประชาชน พริษฐ์ระบุว่าเหตุผลใช้เลือกชื่อพรรคประชาชนนั้นเรียบง่าย เพราะเราต้องการเป็นพรรคการเมืองโดยประชาชนเพื่อประชาชน และเดินหน้าสู่การสร้างประเทศไทยที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน เราเชื่อว่าระบอบประชาธิปไตยคุณค่าสูงสุดอยู่ที่ประชาชน สถาบันการเมืองทุกสถาบันควรยึดโยงกับประชาชน ถูกตรวจสอบได้โดยประชาชน และดำรงอยู่อย่างมั่นคงและชอบธรรม ด้วยความยินยอมพร้อมใจของประชาชนทุกคน
สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกล ก็ขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าพวกเราก็ ฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วในนามพรรคประชาชนครับ วันนี้ครับ อดีตสสพรรคก้าวไกลทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนที่ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง รวมถึงสกสิบเอ็ด คนของอดีตพรรคก้าวไกล รวมไปถึงแนวร่วมและก็เครือข่ายของอดีตพรรคก้าวไกลทั่วประเทศ ได้มาร่วมประชุมกัน เพื่อตกลงร่วมกันว่าเราจะเดินหน้าต่อเพื่อพยายามขับเคลื่อนและผลักดันการเปลี่ยนแปลงของประเทศนี้ในนามของพรรคประชาชน เหตุผลที่เราเลือกใช้ชื่อของพรรคประชาชนนั้นเป็นเหตุผลที่เรียบง่ายครับ คือเราต้องการจะเป็นพรรคการเมืองโดยประชาชน เพื่อประชาชนและเดินหน้าสู่การสร้างประเทศไทยที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
ส่วนที่มาของสัญลักษณ์พรรคใหม่ที่มีชื่อภาษาอังกฤษ People's Party นั้นพรรคก็เลือกใช้สัญลักษณ์สามเหลี่ยมมุมกลับที่เป็นการต่อยอดมาจากแนวคิดของพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลที่ต้องการสื่อถึงอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ขณะที่ณัฐพงษ์ได้แถลงในนามหัวหน้าพรรคเป็นครั้งแรกว่าเรามีภารกิจสร้างรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องชนะการเลือกตั้งครั้งหน้าและต้องตั้งเป้าหมายให้สูงยิ่งขึ้นนอกจากการเป็นพรรคอันดับหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป้าหมายขั้นต่ำของเราเราอยากจะชนะการเลือกตั้งโดยสามารถเป็นรัฐบาลพรรคเดียวได้นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเรา
วันนี้พวกเราพรรคประชาชนได้แสดงให้เห็นแล้วว่ากระบวนการในการทำให้พรรคประชาชนเป็นสถาบันทางการเมือง สืบต่ออุดมการณ์พรรคนะตั้งแต่อนาคตใหม่พรรคก้าวไกลเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นวันนี้นะครับที่ผมเองก็ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคนะครับจากที่ประชุมใหญ่ของพรรคนะครับก็สามารถที่จะออกมาพูดสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับได้อย่างตรงไปตรงมาว่าภารกิจของผมและพวกเราต่อจากนี้กรรมการบริหารพรรคสมาชิกพรรคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคทีมงานของพรรคทุกคนครับ เรามีภารกิจที่จะทำให้เราสามารถสร้างรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ ได้ แน่นอนที่สุดครับการสร้างรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นั้นหมายถึงว่าเราจำเป็นที่จะต้องชนะการเลือกตั้ง ในการ เอ่อเลือกตั้งครั้งหน้า และแน่นอนที่สุดผมคิดว่าเราควรจะต้องตั้งเป้าหมายให้สูงยิ่งขึ้น นอกจากการที่เราได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งปี หกหก ครับ ผมคิดว่าเป้าหมายที่เป็นขั้นต่ำของพวกเราเราคิดว่าเราอยากจะชนะการเลือกตั้งโดยสามารถเป็นพรรครัฐบาลพรรคเดียวได้อันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเรา
ด้านสรายุทธยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาซึ่งเราตระหนักเรื่องนี้ดีตั้งแต่สร้างพรรคอนาคตใหม่เราจำเป็นต้องมีคนจำนวนมากนี่คือที่ที่ต้องสร้างพรรคให้เป็นสถาบันเราคาดหวังว่าในอนาคตอันใกล้เราจะเพิ่มโครงสร้างการเมืองท้องถิ่นและคาดหวังที่สมาชิกพรรคจะได้เป็นรัฐบาลทำหน้าที่บริหารประเทศ
แน่นอนการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลานะครับ เราตระหนักเรื่องนี้ดีตั้งแต่สร้างพรรคอนาคตใหม่ ดังนั้น การที่ต้องใช้เวลานะครับ ขณะเดียวกันเราจำเป็นต้องมีคนจำนวนมาก เพื่อที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงร่วมกัน นั่นคือที่มาว่าทำไมเราต้องสร้างพรรคให้กลายเป็นสถาบันนะครับ ที่ผ่านมาตั้งแต่อนาคตใหม่จนมาสู่ก้าวไกล เรามีโครงสร้าง นะครับ ที่มาจากสมาชิกพรรคนะครับ และเรามีโครงสร้างสมาชิก นะครับ ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็น สมาโครงสร้างที่เป็นตัวแทนสมาชิกพรรคผ่านงานเครือข่ายนะครับ มีเครือข่ายพื้นที่เครือข่ายชาติพันธุ์เครือข่ายแรงงาน โครงสร้างสมาชิกพรรคที่เป็นตัวแทนประชาชนคือสส เรายังคาดหวังการเติบโตของสมาชิกพรรค นะครับในอนาคต ว่าในอนาคตอันใกล้เราจะมีโครงสร้างตัวแทนสมาชิกพรรคที่ทำงานการเมืองท้องถิ่น นะครับเราคาดหวังที่จะมีโครงสร้างสมาชิกพรรคที่จะไปเป็น รัฐบาลนะครับทำหน้าที่บริหารประเทศ นี่คือความสำคัญที่เรามีหลายโครงสร้างภายในพรรค ที่ชื่อว่าประชาชน ดังนั้นหน้าที่ผมนะครับก็คือการบริหารจัดการที่จะทำให้ทุกภาคส่วน นะครับให้ทำงานประสานสอดคล้องกันเพื่อเป้าหมายที่เราอยากสร้างการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้
โดยหลังจากนี้พรรคประชาชนตั้งเป้าหมายในการหาสมาชิกใหม่ให้ได้ หนึ่งแสน คน พร้อมกับการเปิดรับเงินบริจาค ซึ่งพรรคได้มีการตั้งเป้าหมายให้ทะลุ สิบ ล้านบาทโดยเร็วที่สุด ซึ่งข้อมูลล่าสุดเมื่อช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที จากเว็บไซต์พรรคประชาชนที่เพิ่งเปิดตัว หลังการแถลงเปิดตัวพรรคประชาชนเมื่อช่วงเที่ยง พบว่ามียอดผู้สมัครสมาชิกแล้วกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คนขณะเดียวกันยอดเงินบริจาคที่ประชาชนร่วมกันสนับสนุนพรรคประชาชนก็พุ่งไปแล้วกว่า หกล้านสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม บาทภายในวันแรก ซึ่งในวันที่ สิบ สิงหาคมที่จะถึงนี้พรรคประชาชนก็ได้เตรียมตั้งโต๊ะเปิดรับสมัครให้ประชาชนที่สนใจเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาชนได้ที่สเตเดียมวัน จุฬาซอย ห้า ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube matichon tv กันด้วยนะครับ